ส้มครับ สามมือลืม จนว่าน้ำออก มัดส้ม มึงหน้าตาสิเป็นยังไง ใส่อันยอดพริกใส่อัน ใบนางเลิศ หืม <coughs> ม่อน เปิดประตูอาเลยค่ะ เปิดแอร์ข้างในก็สิบ่ได้อาบอีกติ มาพี่น้องจ๋า ส้มครับ <coughs> ม่อน เปิดประตูอาเลยค่ะ เปิดแอร์ข้างใน มันนอนที่ต้นโอ ผักมะงิ้ว เพิ่นเก็บมาให้อืม แค่ต้ม สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ กินข้าว กินข้าวกับอ่อมไก่ค่ะ มากินข้าวกับอ่อมไก่ อันนี้พริกขี้หนูสวนด้วยจ้ะ มือก็เลอะหมดหรอก คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับมองขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณทุกกำลังใจใส่อันยอดพริกใส่อัน ใบนางเลิศ หืม รอก่อนเดี๋ยวย่าแกะเนื้อให้ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมา จับจับ สมเนื้อเฮ็ดเราลืมสามมือหรอ จับจับ สมเนื้อเฮ็ดเราลืมสามมือหรอ กับข้าวหลายๆเลยลืม สามมือลืม จนว่าน้ำออก มัดส้ม มึงหน้าตาสิเป็นยังไง มันนอนที่ต้นโอ ส้มเนื้อ ลืมสามมือหรอกในครัวกับแห้งมันห้อนมาที่นี่ พี่น้องจ้า ผักงงิ้ว เพิ่นเก็บมาให้อืม เฮ็ดต้ม ต้มครับ ก็สิบ่ได้อาบอีกติ มาพี่น้องจ๋า อืม มือก็เลอะหมดหรอก คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับมองขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณทุกกำลังใจก็สิบ่ได้อาบอีกติ มาพี่น้องจ๋า อืม จับจับอืม ส้มเนื้อเฮ็ดเราลืมสามมือหรอก ส้มครับ โอ้ย มันมันสิได้แกะเราใส่ตู้เย็นติพี่น้องจ๋า จนว่า มันห่อนที่ตัวนู้น โอ้ย มันมันสิได้แกะเราใส่ตู้เย็นติพี่น้องจ๋า จนว่า จับจับอืม ส้มเนื้อเฮ็ดเราลืมสามมือหรอก มือก็เลอะหมดหรอก คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับมองขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณทุกกำลังใจใส่อัน ยอดพริกใส่อัน ใบนางเลิศ หืม ใส่อันยอดพริกใส่อัน ใบนางเลิศ หืม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ผักงงิ้ว เพิ่นเก็บมาให้อืม เฮ็ดส้มสามมื้อลืม จนว่าน้ำออก มัดส้ม มึงหน้าตาสิเป็นยังไง ตัวโนมันนั่งเฝ้ายามึง อาบน้ำแล้วมึงเหงื่อเนี่ย รอก่อนเดี๋ยวย่าแกะเนื้อให้ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค โตโน่ยักวนต่อโอ้ยกวนยังเมือลวดมือนี่เป็นนี่ยังเนาะลูกเอ้ย ให้ยากินข้าวก่อนลูก ใส่อันยอดพริกใส่อัน ใบนางเลิศ หืม สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ กินข้าว กินข้าวกับอ่อมไก่ค่ะ มากินข้าวกับอ่อมไก่ อืมแซ่บสม สมจนจิสูลืม ลูกไปนั่งรอก่อนไป ยายกินข้าวแป๊บเดียวลูก ถ่ายคลิป เออนะ ผักงงิ้ว เพิ่นเก็บมาให้อืม เฮ็ดส้ม อยากกินผัก ไก่เหนียวต้มเกือบสองชั่วโมงกับ ต้มครับ ก็สิบ่ได้อาบอีกติ มาพี่น้องจ๋า รอก่อนเดี๋ยวย่าแกะเนื้อให้ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณมาร์ค ส้มครับ อืมแซ่บสม สมจนจิสูลืม ลืมสามมือหรอกในครัวก็แห้งมันห้อนไปที่นี่ พี่น้องจ๋า ก็สิบ่ได้อาบอีกติ มาพี่น้องจ๋า โตโน่ยักวนต่อโอ้ยกวนยังเมือลวดมือนี่เป็นนี่ยังเนาะลูกเอ้ย ให้ยากินข้าวก่อนลูก อยากกินผัก ไก่เหนียวต้มเกือบสองชั่วโมงกับ ตัวโนมานั่งเฝ้ายามึง อาบน้ำแล้วมึงเหงื่อเนี่ยอยากกินผัก ไก่เหนียวต้มเกือบสองชั่วโมงกับ อยากกินผัก ไก่เหนียวต้มเกือบสองชั่วโมงกับ